อันนี้ครับ นี่คือก่อนที่จะไลฟ์นะครับ ก่อนที่จะไลฟ์นะครับ ก่อนที่จะไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ เปิดตัวฉากและก็แสงสีนะครับ เยี่ยมยามยามพี่น้องครับ เปิดฤดูกาลจริงวันที่ 24 นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแสงสี อันนี้นี่พลุตัวนี้นะครับ
คนไหนถ่าย
วันเปิดฤดูกาลนะครับ วันเปิดฤดูกาลนี่น่าจะมีสี่ตัวนะครับ ไอน้ำนี่นะครับ สโมกเนี่ย ประมาณสี่ตัวนะครับ
4 ทุ่มค่อยปล่อยนะครับ หลังจาก 4 ทุ่มนะครับ ผลงานการแสดงหน้าเวทียังไม่ถ่ายนะครับ แต่ว่าถ่ายเวทีได้นะครับ โชว์อะไรต่างๆ เรายังไม่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวช่องใหญ่จะเป็นตัวปล่อยเองนะครับ ว่าจะให้โชว์ไหนอะไรยังไง เป็นการPR ประชาสัมพันธ์ของทางวงนะครับ แต่ว่าอนุญาตให้ถ่ายเฉพาะเวทีสำหรับคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะฮะ บอกพี่น้องเขากลุ่มได้เลยครับ 24
โอ้ย ตาแตกเลยบัดนี้ นี่ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ นะครับ เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เกือบ 10 นาทีหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาชมกันเต็มๆ นะครับ วันที่ 24 ครับ ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงครับ โกสุมพิสัยสารคามนะครับพี่น้อง ไผมาบ่ได้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้เด้อนะครับ 149 บาท ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
ให้ภาพบรรยายครับตอนนี้
เนาะ บ่จักสิเว้าเด้ อาจารย์อำนวยผมว่าเนาะ อยากให้เบิ่งอย่างเดียวไหม มันพูดไม่ได้นะ มันสิบรรยายเอาจั่งใดเอา มันบ่จักสิบรรยายเด้ มันต้องเบิ่งไหม
มันเกินบรรยายอ่ะ
มันบรรยายไม่ถูกอ่ะ
ระบบแสงสีเสียว
เสียง
เสียง
ของมัก
ของมักแต่เด็กน้อยก็มักเล่น
อีหลีแล้ว มักแล้ว
เหลือแต่สิบินได้
น่ะ
พ่อเอกก็ยังว่าอยู่ให้ภาพ ออกแสงแล้ว ออกแสง
ซีนโชว์เพลง ซีนโชว์นะแม่ ซีนไฟแม่ ป๊าดเนาะ ครับ
บ่ทันได้เห็นซีนโชว์เด้
โอ้ย ของบอสโจนี่ สุดๆ ยืนอยู่นี่นี่ เมาเด้ ทินเนอร์
ดึงดาวได้เลย ซีน ทินเนอร์มา อารมณ์เพลงมา
ขอกราฟิกสวยๆ สักอันหนึ่งโชว์แบบ
เสียๆ หน่อยใช่ไหม
ไม่ต้องเอาแดนเซอร์หรอก เอาแต่เวทีก็พอ
เอาแบบสวยๆ ให้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชมหน่อยครับ
แชร์ไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ พบและสัมผัสของจริงๆ แบบรูปแบบเต็มๆ วันที่ 24 นี้ครับ ถ้าเข้ากลุ่มไปเลยพี่น้อง เข้ากลุ่มไปเลย
พี่น้อง
เฮ้ย ตาแตกเลยวันนี้
อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นแบบนี้เด้อ
คนละบักแม่งคุ้มก็มีคนละ
เคยเห็นบ่แบบนี้
นี่
นี่คนบ่ได้จูด
ให้จูดอีก
เกิดมาบ่เสียชาติเกิดดอกเนาะ โอ้ย ได้เบิ่งงาน
โอ้ย นี่ครับ
หมอลำเด้นี่ หมอลำ
หมอลำนะครับ อันนี้คือหมอลำนะครับผม เวทีหมอลำนะครับ
หมอลำเด้อ มิติใหม่แห่งการชมหมอลำ
โอ้ย ว่าแม่นลิซ่ากับลิงกินผัก เลดี้กากาพุ่นแล้วนี่ นี่แหละครับ มุมคนเบิ่งนี่แหละครับ
ไอ
สิเป็นแนวนี้ เพราะว่าต้องแหงนหน้าเบิ่ง
อ้าว การมวยไลฟ์สดเลยเหรอ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ให้ภาพบรรยาย
ที่เมื่อคืนน่ะ
วัดไปยัง
วัดไปอาบน้ำครับ
เอาวัดไปแล้วหรือเปล่า
ไปอาบน้ำครับ
ชมก่อนใคร ช่องอำนวย
เขาเรียกอะไรที่เป็น
โอ้ แน่นอนนี่ ชมก่อนใคร ช่องอำนวยผสมผล
ไม่ใช่
จะทำให้พ่อนนท์หายเหนื่อยได้เลยครับ
โอ้ย พิมพ์เข้ามาครับ พิมพ์เข้ามาครับ มีความรู้สึกยังไงกับฉากเวทีนี้ครับ ฤดูกาลนี้ครับ เข้ากลุ่มปิดกันได้เลยพี่น้องครับ ชมรูปแบบเต็มวันเปิดฤดูกาล 24 นะครับ กันยายนครับ
ได้ใช่ไหม
นั่น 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 เสียนุ่น มาครับ เสียนุ่น
พี่น้องครับ
โอ้ เสี่ยนนท์ไลฟ์สดเลยบัดนี้ ดีใจหลาย
ครับ โอ้ พี่น้องคอมเมนต์มาว่า
คอมเมนต์หลายครับ
คือได้เบิ่งคักก่อนหมู่แท้ข่อยว่าซั่นว่านี่ พี่น้องคอมเมนต์มาแล้วนี่
อ๋อ แม่นแล้ว ไลฟ์สดติ
คุ้มเลย
เขาคุ้มของเสี่ยนนท์บ่
เอากลุ่มเสี่ยนนท์
เขาคุ้มข่อย
เอากลุ่มเสี่ยนนท์
เอาก่อนหมู่เลยนะ หากินง่ายโพด
เป็นจังได๋
พี่น้อง แต่เบิ่งเวทีเด้ บ่ได้เบิ่งนักร้องเต้น
บ่ถืกใจจังได๋ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้อง
บ่ได้เบิ่งดอกแดนเซอร์แนวนี้
ปรับปรุงหม่องใด
บ่ได้เบิ่งดอกแดนเซอร์กับนักร้อง เบิ่งแต่ฉาก
อยากให้เฮาปรับปรุงหม่องใดพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ใต้คลิปเลยครับ ก่อนเปิดฤดูกาลที่ได้เฮ็ดให้ครับ
หายเหนื่อยแล้วตอนนี้พ่อนนท์
ยิ้มปุ้ยเลยครับ โอ้ย สุดยอดจริงๆ น้ำไหล เอ้ย
แสงสีเสียงใหม่ยิ่งใหญ่ มีเสียงแต่พร้อมเลย
อันนี้เสียงเกียร์บ่เกี่ยว
พี่น้องที่สังเกตเมื่อก่อน
นึกว่าเป็นระบบไฮดรอลิกของมัน
ปีนี้บ่มีนะครับ เราใช้คานเดียวคือมันเป็นคาน
มีฮอดกลิ่นพร้อมเด้ ระบบ 3D น่ะ
โอ้ย มันใหม่
ตัดคานกลางออก
ฮะ
ใหม่เล็ก
มันมีแต่คานน่ะนะครับ
หรือว่ามันทะลุจอออกมาแล้วมีทั้งภาพและสีและเสียง
เมื่อก่อนคานกลางเขายี่ห้อยไฟ LED นะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ เรียกก่อน เขาเรียกก่อน
ฟอลโล่
ได้ครับ
ฟอลโล่
เป็นไฟฟอลโล่
นี่ครับ เป็นฟอลโล่ครับ
ฟอลโล่
อันนี้ครับ อันนี้คือปิดกราฟิกได้นี่ นี่แต่ระบบไฟนี่นี่ นี่ขนาดปิดแล้วได้นี่
ปิดแล้วก็ยัง
โอเค พี่น้องครับ พบพ้อกันได้ครับ ในกลุ่มปิดวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับ 24 กันยายนนี้ครับ 149 บาท ทักไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจกับคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ ถืกใจบ่พี่น้องครับ สมคุ้มค่ากับการรอคอยไหมอะไรยังไงนะครับ ขอบพระคุณครับ
สิแปลงร่าง